สวัสดีค่ะ รถสวยๆ มีให้ชมกันอีกแล้วนะคะ มาพบกันในทุกๆวันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะแอดมินมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Ford Ranger Open Cab นะคะ เป็นรถยนต์ปี 49 ค่ะ หรือปี 06 นั่นเองนะคะ ทรงสวยค่ะ ราคา 179,000 บาท เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 cc ตัวยกสูงจากโรงงานมาเลยค่ะ พวงมาลัยเป็น power กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ภายในสวยสะอาดตามนี้เลยนะคะทุกท่าน แอร์เย็นฉ่ำค่ะ แม็กสวยยางสวยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยค่ะทุกท่านซื้อสดพร้อมโอนนะคะ หรือท่านใดต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดี เครดิตปกตินะคะ วางเงินดาวน์ 19,000 บาทนะคะ ท่านใดต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดี วางเงินดาวน์ 19,000 บาท ผ่อนชำระเดือนละ 4,900 บาทนะคะ โดยประมาณ 48 งวดด้วยกันค่ะ และแถมฟรีประกันภัยชั้น 2 และฟรีค่าโอนให้ด้วยนะคะ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ค่ะ สนใจไม่ว่าจะต้องการซื้อสดหรือซื้อผ่อนนะคะ ท่านสามารถติดต่อนัดหมายเข้าไปชมตัวรถได้นะคะ ทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองค่ะดีที่สุดนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านด้วย นัดหมายไปได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อย หรือว่าท่านใดนะคะ ต้องการติดต่อแต่ว่าสะดวกผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน LINE นะคะ ท่านสามารถแอดได้ตามเบอร์โทรศัพท์เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ